สวัสดีครับผมเซลบาสนะครับเซลเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม เนี่ยเรามีวิวัฒนาการไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับอันนี้ก็คือเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม ของเรานะครับเรามี ฝาครอบดุม เป็นแบรนด์ของ V-FORCE เลยครับเป็นตา V-FORCE อันนี้ลูกค้าเห็นที่ไหนก็จะรู้เลยว่าเป็นแบรนด์ของ V-FORCE นะครับเราก็จัดเป็นน็อตล้อหัวปิดสีลุ้งแบบนี้ให้เลยนะครับสำหรับเพลาลอยของเรา วิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับแล้วก็เพลาลอยของเรานั้นมีรอยเชื่อมที่หนามากนะครับแล้วก็สวยมากเลยนะครับ รอยเชื่อมหนาสวยไม่เหมือนกับเพลาลอยท้องตลาดทั่วไปแน่นอนนะครับแล้วก็เพลาข้างของเราเป็นตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงแล้ว ทีนี้เรามาดูเพลาลอยของเราเนี่ย เซ็นเซอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ เซ็นเซอร์เดิมตรงรุ่นเบรกมือตรงรุ่น เบรกอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ บี เอส ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับก็สำหรับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเพลาลอย V-FORCE สิบ เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องการการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เรามีช่องทางการติดต่ออีกก็คือเป็นเพจ Facebook ห่อใหญ่อะไหล่ยนต์นะครับแล้วก็ TikTok YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพลาลอยไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ